สวัสดีครับ เช้านี้ จะมาให้ดู ต้นเตยนะครับนะเตยหอมนะครับ ที่ใช้ทำขนมอะไรก็ได้นะครับนะครับ เตยหอมนี่เรา ผมตัดนะครับตัด เมื่อก่อนเขามี2กิ่งใช่ไหมครับตัด พอตัดยอดออกไปชำนะครับนะเขาก็แตกใหม่ครับผม นี่กิ่งหนึ่งแตกเป็น3ครับนะ นี่ตัดออกมาแล้วนะครับ2กิ่งนะครับนะนะครับ นี่เหลืออีกกิ่งหนึ่งเดี๋ยวตัดออกนะครับ ตัดแล้วติดรากหน่อยนะครับเดี๋ยวไปชำต่อนะครับ นี่ครับผม นี่ก็ตัดนะครับกิ่งนี้ นะครับก็จะมีรากด้วยนะครับเนี่ยจะมีรากแบบนี้นะครับ รากติดอยู่ ชำได้6กระถางครับผม นี่นะครับมีรากอยู่ด้วยนะครับ แยกได้6ต้นนะครับนะ เดี๋ยวอันนี้ให้เขาแตกใหม่นะครับอันนี้เราให้เขาแตกใหม่นะครับ ครับอัน ถ้าเรามีต้นหอมนะครับนะต้นเตยหอมนะครับต้นเตยนะครับนะต้องการ ขยายนะครับให้เขาแตกก็ตัดนะครับตัดแล้วก็จะแตกนะครับผมจาก1เป็น3นะครับนะครับผม ลองดูนะครับนะลองทำดูนะครับนะ ไม่ยากครับผมนะครับ ก็มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ